วันนี้เรามีหลายแรกครับผู้กำกับภาพยนตร์นะฮะคุณบอสนฤเบศกูโนครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ อันนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
ทั้งตัวบทการกำกับของบอส
ครับ
ความเข้มข้นในการแสดงของน้องๆนักแสดงทุกคน ความทุ่มเทในการทำงาน ความเป็นความเป็นคนคุณภาพของคนรุ่นใหม่
ครับ
รวมถึงคุณแม่สีดาที่เป็นนักแสดงรุ่นแบบรุ่นบุกเบิกของวงการภาพยนตร์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
คือมารวมตัวกันในเรื่องนี้แล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็น ถ้าจะบอกว่ามันเป็นรสชาติ
มาทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งพอเรามาลองทำจริงๆอ่ะมันเหมือน รู้เลยว่าระยะเวลา process แต่ละอย่างทุกขั้นตอนกว่าที่มันจะเสร็จได้อ่ะมันมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งแล้วมันก็มี detail ที่แบบทั้งพี่ๆและทีมงานทุกคนรอบเลย
โอเคตื่นเต้นเข้าใจเลยนะฮะเดี๋ยวรอส่งกำลังใจให้บอสด้วยนะครับ ขอไปที่เจฟกันหน่อยนะฮะ JeffSatur เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่พิถีพิถันในการเลือกรับงานมากๆอยากรู้ครับทำไมถึงตัดสินใจแล้วก็เชื่อใจในภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผม จริงอย่างแรกเลยก็คือแบบทีมงานทุกคนแหละว่า จี ดี เอช พี่บอสอะไรเงี้ยเราติดตามงานของทั้ง จี ดี เอช ทั้งพี่บอสมาตลอดแล้วก็เรารู้ว่าสไตล์มันจะต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่เห็นบทเราก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงตรงนั้นได้ไหมแต่เรารู้ว่าสิ่งนี้มันดีมากๆมันมันมีการ message การพูดเรื่องความไม่เท่าเทียมซึ่งจริงเป็น message ที่ผมอินแต่พอมาเล่นเรื่องนี้ยิ่งอินขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราจะทำให้มันถึงตรงนั้นได้ยังได้ยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็ถ้าวันหนึ่งอ่ะมันเราได้ทำงานที่ชิ้นหนึ่งที่เรามองกลับมารู้สึกว่าโหนี่มันคืองานที่แบบเราไม่เสียใจเลยทำอ่ะมันก็ต้องเป็นงานชิ้นนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันสุดจริงๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ยิ่งยิ่งพอเราทำไปเนี่ยแล้วล่าสุดก็คือแบบได้รับเลือกไปฉายในงาน
อืม ครับ
Toronto Film
อืม
ซึ่งเป็น Top ไฟว์ Movie Film Festival ของโลกไปนี่มันก็โหมันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราหลายๆคนด้วยอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ครับผม
ไม่ได้เริ่มต้นแค่ในไทยแต่ว่าไปถึงทั่วโลกด้วย
ครับผม
ครับ
ผมก็เอ่อเรื่องนี้มันเหมือนเหมือนการปลูกทุเรียนเลยอ่ะมันพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอนจริงแล้วก็ตัวบทมันมันมันสนุกมากแล้วก็ตั้งแต่อ่านบทก็รู้สึกว่าสนุกแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูหนังจริงๆเลยนะแต่ผมแบบหลายหลายๆคนอย่างเงี้ยที่บอกว่าได้ดูมาแล้วอะไรเงี้ยก็บอกบอกว่ามันแบบเฮ้ยมันนู้นอย่างนี้อย่างนี้อะไรผมพูดไม่ได้นะฮะผมไม่ได้ spoil นะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือผมอ่ะนอนไม่ค่อยหลับวันเนี้ยผมก็จะเออนะเพราะผมตื่นเต้นมากผมนอนไปสองชั่วโมงเพราะว่าผมตื่นเต้นว่าหนังที่เราทำงานมามาสองเดือนเนี่ย
อืม ครับ
มันจะได้ฉายแล้วแล้วก็มันก็จะเป็นวันที่แบบผมมีความสุขมากๆแล้วก็เชื่อเถอะครับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ดูยากมันสนุกแล้วก็พูดถึง message ความไม่เท่าเทียมได้แบบอย่างมีชั้นเชิงจริงๆแล้วก็สนุกในทุกๆปีจริงๆไงก็ฝากภาพยนตร์ของพวกเราด้วยครับผมวิมานหนามครับผมยี่สิบสองนี้ครับผมทุกโรงภาพยนตร์ฮะ
ครับ JeffSatur ฮะครับ ครับซึ่งทางคุณชนินก็มีดอกไม้นะครับมามอบเพื่อแสดงความยินดีฮะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามด้วยนะครับเชิญเลยนะครับ คุณคุณกันตพรจากมาม่าด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้นักแสดงโปรดิวเซอร์นะฮะทีมงานของเราอยู่บนเวทีต่อนะครับช็อตต่อไปดวงรัตน์นะครับรองประธานกรรมการบริหารคนที่หนึ่งบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนครับ เรียนเชิญนะครับคุณธัญวัฒน์อิทธุดมครับบรรณาธิการบริหาร The Matter คุณสุวรรณีชินเชี่ยวชาญนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการบริษัท เอส เอฟ Corporation จำกัดมหาชนครับ และคุณชนะศักดิ์นิยจิรกุลครับ Head of Regional Marketing Central World ครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับช็อตนี้เป็นช็อตใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีนะครับมองกล้องกลางก่อนนะครับชูมือหน่อยนะฮะกล้องกลางนะฮะ ของวิมานหนามนะครับโอเคครับขออนุญาตนับนะครับ หนึ่งสองสามครับ ขออีกหนึ่งทีนะครับกล้องกลางนะครับเสื้อขาวนะครับหนึ่งสองสามครับ ยังมีอีกหลายท่านนะครับมีทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะฮะ